บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะ แก่การปฏิบัติกรรมฐาน ของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป นัยยะแห่งวามิกสูตร คือพระสูตรที่ทรงแสดงอุปมากายเหมือนกับจอมปลวก ซึ่งได้กล่าวมาแล้วโดยลำดับนั้น เมื่อผู้ปฏิบัติได้ ปฏิบัติสืบต่อกันไป ก็จะได้พบสิ่งที่สุเมธมานพ คือผู้ปฏิบัติกราบเรียนอาจารย์ว่าชิ้นเนื้อ ซึ่งอาจารย์ก็ให้ยกชิ้นเนื้อนั้นออกมา คำว่าชิ้นเนื้อดังที่ได้กล่าวมาหน่อยหนึ่ง ในวันที่แล้วว่า ได้แก่นันทิ คือความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ทำไมความรู้สึกเพลิดเพลินจึงมาอยู่ในส่วนลึกของจิตใจได้มาก ทั้งนี้ก็เพราะว่า ลักษณะของความเพลิดเพลิน เป็นกิเลสสายโลภะ ประกอบด้วยความกำหนัดความยินดี เวลาเจือจางลงก็จะเห็นได้ว่า ชื่อของธรรมะก็เปลี่ยนแปลงกันมาโดยลำดับ เช่นว่าเป็นกามฉันทะ ความพอใจรักใคร่บ้าง เป็นรติคือความยินดีเป็นต้นบ้าง เนื่องจากในชั้นของการปฏิบัติ สมถกรรมฐานหรือแม้วิปัสสนากรรมฐาน ในขั้นตอนที่บุคคลผู้ปฏิบัติ ดำเนินไปโดยลำดับนั้น มีอารมณ์แปลกใหม่บางอย่าง บังเกิดขึ้น แม้ว่าจะไม่เป็นวัตถุกามตรงๆอย่างที่เข้าใจกัน แต่ก็เป็นวัตถุกามที่ประณีต ซึ่งทำให้บุคคลผู้ปฏิบัติ มีความกำหนัดความเพลิดเพลินในอารมณ์เหล่านั้นได้ เช่นว่ามีความเพลิดเพลินในความสงบ มีความเพลิดเพลินในปีติในความสุข ตลอดถึงในวิปัสสนูปกิเลส ที่เคยกล่าวมาแล้วในวิสุทธิทั้ง7ประการ และแม้แต่ความสงบระงับดับไป ของเพลิงกิเลสด้วยกำลังแห่งฌานที่เกิดขึ้นและเป็นไปอย่างแรงกล้า ก็ก่อให้เกิดความเพลิดเพลินแก่ผู้ปฏิบัติ ดังนั้นนันทิจึงมีอยู่ในแต่ละจุด ของการประพฤติปฏิบัติ กว่าจะสัมผัสผลอันแท้จริงในทางพระพุทธศาสนา ในบางโอกาส พระธรรมเทศนาหลายแห่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมะเหมือนกับพ่วงแพหรือเหมือนเรือที่บุคคลจะต้องอาศัยข้ามฟาก ถ้าหากว่าบุคคลมัวเพลิดเพลินอยู่ในแพหรือในเรือที่อาศัยข้ามฟาก ก็เป็นความสุขความสบายในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่บุคคลผู้ลงไปในเรือหรือในแพและต้องการจะข้ามฟาก ธรรมะในการประพฤติปฏิบัติจึงมีลักษณะส่งบุคคลไปตามลำดับ เมื่อสัมผัสผลระดับหนึ่ง มันก็ดีสำหรับระดับนั้น แต่ถ้าหากว่าเพลิดเพลินสยบติดอยู่ในผลเหล่านั้น โอกาสที่จะก้าวไปในชั้นที่สองชั้นที่สามก็มีไม่ได้ ดังนั้นบางครั้งจึงอุปมาเหมือนกับรถ ที่ส่งคนผู้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง อาจจะต้องผลัดเปลี่ยนยานพาหนะกันเรื่อยไป แต่ว่ายานพาหนะแต่ละยานพาหนะนั้น ก็อำนวยความสะดวกสบายความสนุกสนานให้เกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้น แต่บุคคลจะต้องเข้าใจว่า ยานพาหนะนั้นเป็นเพียงเครื่องอาศัยเท่านั้น ไม่ใช่เป็นเป้าหมายหรือเป็นจุดหมายปลายทางที่ตนจะพึงไป แม้ในยานพาหนะจะมีความสะดวกสบายอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ควรจะติดอยู่ที่ยานพาหนะเหล่านั้น พยายามที่จะเปลี่ยนยานพาหนะไปโดยลำดับจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่ตนต้องการ ธรรมเทศนาในแนวนี้ เป็นการแสดงในลักษณะที่ขัดเกลา จิตใจของบุคคลขึ้นไปโดยลำดับ ทำให้มีความสะอาดมีความสงบมีความประณีตขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งแต่ละจุดไม่ใช่เป็นความเลวร้าย แต่ก็เป็นความดีในจุดของตัวเอง อย่างยกตัวอย่างเช่นทรงแสดงเรื่องของทาน เรื่องของศีลเรื่องของสวรรค์ ซึ่งเป็นผลที่ บุคคลผู้ยังแหวกว่ายอยู่ในสังสารวัฏยังมีกิเลสเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ต้องเพียรพยายามที่จะสัมผัสผลเหล่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้วชีวิตไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นดังนั้นพระองค์จึงทรงแสดงโทษของกามคุณทั้งหลาย ไม่ว่าทั้งเป็นทิพย์หรือทั้งเป็นของมนุษย์ก็เหมือนกันล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมดา และในที่สุดก็ทรงชี้ ถึงผลในทำนองตรงกันข้าม คือการที่บุคคลผู้ปฏิบัติสามารถถ่ายถอนกายและจิตของตนออกจากอำนาจของความกำหนัดและความเพลิดเพลินในวัตถุกามทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเลวประณีตหยาบละเอียดไกลใกล้ก็ตาม ในที่สุดก็ทรงชี้ทาง แห่งการประพฤติปฏิบัติโดยผ่านขั้นตอนไปตามหลักของอริยสัจสี่ ก็มีลักษณะเหมือนกับบันไดของธรรมะ ที่นำบุคคลผู้ก้าวเดินให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นโดยลำดับ คล้ายๆกับเป็นบันไดที่ขึ้นสู่ปราสาท เมื่อขึ้นไปแล้วก็ได้รับความปลอดภัยปลอดอันตราย แต่ว่าแต่ละขั้นของบันไดนั้นคือการก้าวไป และแต่ละขั้นที่ก้าวไปก็ได้มองเห็นทิวทัศน์เห็นความสวยงามเห็นความวิจิตรพิสดารต่างๆซึ่งบุคคลจะต้องเข้าใจว่านั่นคือขั้นบันไดแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงเท่านั้นเอง ธรรมะจึงมีลักษณะอย่างนี้อยู่เรื่อย ก็นี้พึงดูแม้ในมงคลสูตรที่ทรงแสดงมงคลไว้เป็น38ข้อด้วยกัน ก็กลายเป็นขั้นบันได ที่เริ่มจากการปรับตัวเองเป็นเบื้องต้น ต่อมาก็ปรับสถาบันครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขตามฐานะของผู้ครองเรือน แล้วก็เริ่มด้วยการประพฤติปฏิบัติที่จะขัดเกลา ความประพฤติขัดเกลากิเลสของตนออกไปจากจิตใจโดยลำดับ จนเกิดเป็นความสงบเป็นสมาธิ แล้วก็เจริญวิปัสสนา รู้แจ้งอริยสัจบรรลุนิพพานไปในที่สุด เพราะงั้นแม้ในมงคลทั้ง38ประการนี้เอง บุคคลผู้ศึกษาปฏิบัติไม่ต้องไปดึงธรรมะจากที่อื่นมาก็ได้ เมื่อปฏิบัติไปแล้วก็สัมผัสผลเช่นเดียวกับที่ทรงแสดงไว้ในพระสูตรอื่นในลำดับนั้นๆดังนั้นนันทิจึงถือว่าเป็นความเพลิดเพลินซึ่งจะต้องขจัด เมื่อถึงจุดที่จะไปอีกเป้าหมายหนึ่ง หรืออีกบันไดขั้นหนึ่ง และจะมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับโดยนัยยะดังที่กล่าวมาแล้ว เมื่อสุเมธกุมารได้เรียนอาจารย์ว่าได้นำนันทิออกไปแล้วแล้วขุดต่อไปก็เจอนาค ก็กราบเรียนอาจารย์ว่าได้เจอกับนาคอาจารย์ก็บอกว่าอย่าทำลายนาค จงแสดงความนอบน้อม จงบำเรอจงให้ความคารวะแต่นาคเหล่านั้น ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงว่าคำว่านาคนั้น หมายถึงพระอรหันตขีณาสพ คือท่านผู้มีกิเลส มีอาสวะอันหมดสิ้นไปแล้ว คำว่านาคในโวหารของคัมภีร์พระพุทธศาสนานั้นใช้เรียกในที่ที่แตกต่างกันแล้วก็หลายความหมายด้วยกัน บางครั้งหมายถึงช้างซึ่งเป็นสัตว์ที่ฝึกปรืออบรมมาแล้ว บางครั้งก็หมายถึงงูขนาดใหญ่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆจะกึ่งเทพกึ่งมนุษย์ ลักษณะอีกประการหนึ่งก็หมายถึงงูธรรมดาสามัญ อีกประการหนึ่งเป็นชื่อของต้นไม้ เรียกว่าต้นกากระทิง เคยเป็นต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในอดีต บางครั้งก็หมายถึง พระอรหันต์คือพระเถระอรหันต์ทั้งหลาย แต่บางครั้งก็หมายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง แต่เฉพาะในพระสูตรนี้ทรงหมายเอาพระอรหันตขีณาสพ ซึ่งบุคคลจะต้องแสดงความนอบน้อมความยำเกรงความเคารพนับถือ หมายถึงชั้นของการประพฤติปฏิบัติ บุคคลก็ต้องปลูกฝังความพอใจในอรหัตคุณ ในชั้นของการเข้าไปหาท่านผู้สมบูรณ์ด้วยคุณเช่นนั้น ก็ต้องแสดงสามีจิกรรมความเคารพความอ่อนน้อมต่อท่านเหล่านั้น คำว่าอรหันต์ เป็นชื่อของพระอริยเจ้าผู้ทำลายกิเลสหมดสิ้นไปจากจิตใจ ตามปกติแล้วก็มีเป็นสามชั้นด้วยกัน ชั้นแรกคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้ที่ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองแล้วสอนบุคคลอื่นให้ตรัสรู้ตามด้วย ตั้งขึ้นเป็นรูปของศาสนาสืบต่อกันมา บางยุคบางสมัย และทางพระพุทธศาสนาเองก็ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าในอดีตก็เคยมีมาแล้ว ในปัจจุบันก็มี และในอนาคตภายภาคหน้าก็มี คำว่าปัจจุบันก็คือพระพุทธศาสนาของเรานี้ และในการภายภาคหน้าอีกนานไกล ก็จะมีศาสนาพุทธบังเกิดขึ้นคือพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ผู้ที่สองเรียกว่าปัจเจกพุทธะ คือท่านที่ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบเฉพาะตน แต่ไม่สามารถที่จะ แนะนำสั่งสอนบุคคลอื่นให้ตรัสรู้ตามท่านได้ คือเป็นความรู้เฉพาะของท่านเอง แต่ในขณะเดียวกันท่านก็พอจะแนะนำบอกกล่าวแก่คนอื่นแต่ก็ไม่ถึงกับตั้งเป็นรูปของศาสนา ส่วนมากท่านเหล่านี้จะเกิดในยุคในสมัยที่ไม่มีพระพุทธศาสนาปรากฏขึ้นในโลก คือหมายความว่าหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สำคัญสำคัญเช่น หลักปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่หลักของอนัตตาสมถะวิปัสสนาเป็นต้น ไม่มีการศึกษาไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการประพฤติปฏิบัติกันอยู่แล้ว แต่ท่านก็ รู้แจ้งเห็นจริงของท่านด้วยวาสนาบารมีที่สะสมอบรมมา สามารถที่จะมองเห็นอะไรก็ได้ แล้วก็พิจารณาไปตามหลักของสมถะและวิปัสสนา ก็เกิดญาณปัญญารู้ขึ้นด้วยตนเองตามลำดับ แต่ก็ไม่ตั้งเป็นรูปของศาสนา ยุคสมัยที่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามากอาจจะเป็นร้อยเป็นพัน แต่ท่านก็อยู่ตามป่าตามเขาของท่าน อีกพวกหนึ่งเรียกว่าอนุพุทธะหรือสาวกพุทธะหรือบางทีก็เรียกว่าสุตตพุทธะ หมายถึงท่านที่ ตรัสรู้ตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แก่พระอรหันตสาวกทั้งหลาย ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ก็นำหลักธรรมเหล่านั้นไปประพฤติปฏิบัติ จนเกิดปัญญารู้แจ้งตามที่พระพุทธเจ้าเคยรู้แจ้งมา ทำอาสวะกิเลสให้หมดไปจากจิตใจได้ คำว่าอรหันต์จึงแปลว่าเป็นผู้ไกลถ้าถามว่าไกลจากอะไร ก็ตอบว่าไกลจากอำนาจของกิเลส ไกลจากความทุกข์และไกลจากอำนาจของอารมณ์ ทั้งๆที่ว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้วอารมณ์ทั้งหลายในโลกก็คงเป็นอยู่อย่างที่มันเป็นอย่างไร พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นก็เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูสูดดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งด้วยกาย อย่างสามัญชนทั่วไป แต่ว่าจิตใจของท่าน ไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้กำหนัด ขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาในอารมณ์เหล่านั้น รูปที่ปรากฏขึ้น ทางตาของท่านก็เป็นเพียงสักแต่ว่ารูปเท่านั้น เพราะฉะนั้นอารมณ์ ภายนอกจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม แต่ว่าจิตใจของท่านไม่มีเชื้อคือกิเลสอยู่ภายใน อารมณ์เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของท่านได้ นั้นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้นความทุกข์ทั้งหลาย คือเวทนาทั้งหลายที่บังเกิดขึ้น อาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรืออาจจะเกิดจากอันตรายหนาวจัดร้อนจัดหิวจัดเป็นต้น มันก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกับสามัญชน แต่เนื่องจากจิตท่านไม่ได้ยึดไม่ได้ถืออยู่ในสิ่งเหล่านั้น ทุกขเวทนาก็เป็นเพียงสักแต่ว่าทุกขเวทนาเท่านั้นเองสำหรับท่าน ไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ได้ไขว่คว้าไปยึดถือว่าเราเจ็บเราป่วยเราปวดเราหิวเรากระหาย คือว่าความเป็นเราความเป็นของเราความเป็นตัวเป็นตนของเราในพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นไม่มี ในรูปของความยึดความติดเยี่ยงสามัญชน เพราะฉะนั้นทุกต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้น แต่ไม่เข้าถึงจิตใจของท่าน นี่เป็นลักษณะของ ความเป็นผู้ไกลจากความทุกข์อย่างแท้จริง อีกประการหนึ่งก็คือว่า เป็นผู้ไกลจากอำนาจของกิเลส คือกิเลสที่ท่านละทิ้งไปแล้วจะไม่หวนกลับมา สู่จิตใจของท่านอีก ซึ่งท่านอุปมาเหมือนกับใบบัวที่เกิดเจริญเติบโตขึ้นในสระภายในโคลนในตม ถ้าในที่สุดก็ ยกตัวเองขึ้นมาพ้นโคลนพ้นตมพ้นน้ำแล้วก็อยู่เหนือน้ำจากนั้นน้ำที่ตกไปบนใบบัวก็ไม่อาจที่จะแทรกซึมเข้าไปในใบบัวได้อีกเช่นใด จิตใจของพระอรหันต์ทั้งหลายก็มีลักษณะเช่นเดียวกันฉะนั้น ดังนั้นในประเด็นนี้ ผู้ปรารถนาจะแสดงความนอบน้อมต่อพระอรหันต์ทั้งหลาย นอกจากจะกระทำด้วยสามีจิกรรม น้อมรำลึกถึง อย่างที่ประพฤติปฏิบัติกันอยู่แล้ว ก็จะพบว่าปฏิปทาที่นำให้บุคคลไกลจากอำนาจของกิเลสอำนาจของความทุกข์และอำนาจของอารมณ์นั้น ระดับหนึ่งชั้นหนึ่ง โดยอาศัยหลักของสติสัมปชัญญะและความเพียร พอประมาณ บุคคลสามารถจะหาความสงบ ให้แก่จิตใจตนเองได้ ด้วยการไม่ใส่ใจ ในอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมา ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์ทั้งสี่ลักษณะนั้น เป็นการเพิ่มเชื้อของกิเลสสายโลภะโทสะและโมหะให้สูงขึ้นภายในจิตใจของบุคคล แต่ว่าในขณะเดียวกันบรรดาอารมณ์ทั้งหลายนั้น โดยตัวของอารมณ์แล้วก็เป็นกลางๆรูปเองก็เป็นกลางๆเสียงเองก็เป็นกลางๆกลิ่นเองก็เป็นกลางๆเป็นต้น ในกรณีที่เป็นกลางๆ ถ้าหากว่าบุคคลได้อาศัยหลักธรรมะคือสติสัมปชัญญะและความเพียรดังกล่าวแล้ว ก็อาจจะพิจารณาเห็นประจักษ์ แล้วก็หาประโยชน์จากอารมณ์เหล่านั้นได้ อย่างในกรณีของปัญญาที่แก่กล้าลง มองดูบนต้นไม้เห็นใบต้นไม้ร่วงหล่นลงมา ก็พิจารณาเทียบเคียงถึง ชีวิตของตน เหมือนกับใบไม้ว่า ใบไม้นั้นดำรงอยู่เจริญเติบโตขึ้นโดยอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยต่างๆแต่เมื่อเหตุปัจจัยแห่งการดำรงอยู่เปลี่ยนแปลงไปตัวใบไม้ก็เปลี่ยนแปลงไป และในที่สุด ข้าวที่จะหล่นก็ปรากฏขึ้นโดยการมีใบเหลืองโดยลำดับและในที่สุดก็หล่น ชีวิตของคนเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกันฉะนั้น เกิดขึ้นดำรงอยู่โดยเหตุโดยปัจจัยล่วงการผ่านวัยกันมาเป็นอันมาก แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่ง ข้าวแห่งการร่วงหล่นก็จะปรากฏ คือเมื่อความชราปรากฏมากขึ้น ก็แสดงให้เห็นว่าโอกาสที่จะหล่น คือจะแตกดับไปก็มีใกล้เข้ามา เป็นการอาศัยสิ่งรอบๆตัวนั่นเอง พินิจพิจารณาให้เกิดเป็นธรรมะเกิดเห็นความจริงขึ้น จากประสาทสัมผัสของตน และในกรณีที่อารมณ์เหล่านั้นเป็นกุศลก็เป็นกุศลอยู่แล้วในตัว ดังนั้นการมนสิการ คือใส่ใจหรือไม่ใส่ใจนั้นก็อยู่ที่ว่า รู้จักเลือกเฟ้นอารมณ์ เพราะในหลักของการประพฤติปฏิบัตินั้นการสำรวมระวังอินทรีย์ในความหมายของพระพุทธศาสนา หมายเฉพาะแต่สำรวมระวังอินทรีย์เฉพาะที่ จะก่อให้เกิดเป็น ความกำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงความมัวเมาขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องสำรวมไปทุกกรณี เพราะในชั้นของการเจริญวิปัสสนาก็ดีสมถะก็ดีก็มีอารมณ์เหมือนกัน แต่อารมณ์ที่นำมาเจริญสมถะและวิปัสสนานั้นพึงเห็นว่าเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลโดยสภาพกับเป็นอารมณ์ที่เป็นกลางๆโดยสภาพ จะไม่เอาอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้ามาเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นจึงมีอยู่อีกสองอารมณ์ คืออารมณ์ที่เป็นกลางๆ เช่นพวกซากศพ อวัยวะร่างกายเป็นต้น ตลอดถึงลมหายใจก็เป็นอารมณ์กลางๆก็สามารถใช้เป็นอุปกรณ์ในการให้เกิดความสงบและเกิดปัญญาความรู้แจ้งขึ้นมาได้ ส่วนอารมณ์ที่เป็นกุศลนั้นแน่นอนเหลือเกินว่าเป็นกุศลอยู่ในตัวเองแล้ว เมื่อมนสิการถึงอารมณ์เหล่านั้นกุศลก็จะเพิ่มพูนขึ้นภายในจิตกลายเป็นความสงบกลายเป็นความรู้แจ้งขึ้นมาได้โดยลำดับ เช่นการเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเป็นต้น นี่ก็ ในชั้นของการสำรวมระวังอินทรีย์ คือใส่ใจเฉพาะทางแห่งความไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงมัวเมา ซึ่งหมายความว่าอารมณ์เหล่านั้นเมื่อใส่ใจเข้า จะก่อให้เกิดเป็นความสงบเป็นความรู้ยิ่งเป็นความรู้ดี เป็นความดับกิเลสได้ในชั้นนั้นๆก็ใส่ใจถึงอารมณ์เหล่านั้น ประการที่สองในชั้นของ การประพฤติปฏิบัติ เพื่อสงบระงับจาก บรรดากิเลสบรรดาอารมณ์ทั้งหลาย ที่มีอยู่แล้วภายในใจ นั่นก็คือการบรรเทาอกุศลวิตก เวลาใจเป็นเหนียวนึกถึงเรื่องที่ก่อให้เกิดความรักใคร่ยินดีก่อให้เกิดความอาฆาตพยาบาทก่อให้เกิดการเบียดเบียนประทุษร้ายกัน มองเห็นโทษของอารมณ์เหล่านั้นก็บรรเทากระแสแห่งอารมณ์ แต่ว่าใจของเราก็ต้องคิดต้องนึกต้องตรึกถึงอารมณ์โดยสภาพเพราะงานของจิตเป็นเช่นนั้น ก็เหนียวนึกเอาอารมณ์ที่เป็นกุศลมีประการต่างๆเช่นความสึกนึกในการที่จะสลายความกำหนัดในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด สลายความขัดเคืองในอารมณ์มันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองสลายความหลงในอารมณ์มันเป็นที่ตั้งแห่งความหลงเป็นต้น นี่ก็เป็นการปฏิบัติได้ในชั้นหนึ่ง ในระดับหนึ่ง ซึ่งผลเหล่านี้ ขอเพียงแต่บุคคลมีสติ มีสัมปชัญญะมีความเพียรพยายามที่จะกระทำเท่านั้น ก็อาจที่จะเกิดขึ้นได้ ในอิริยาบถต่างๆในสถานที่ต่างๆการเรียนรู้การเข้าใจจนรู้แจ้งธรรมะในทางศาสนานั้น ไม่ได้จำกัดอยู่ที่อิริยาบถและไม่จำกัดอยู่ที่สถานที่นั้นๆจริยาของพระอรหันตขีณาสพทั้งหลายนั้นจะพบว่า บางองค์ก็อาศัยสิ่งใกล้ๆตัวของท่านเองหรือแม้แต่ตัวของท่านเอง เป็นอุปกรณ์ในการเรียนรู้หาความเข้าใจที่แท้จริงแห่งสิ่งทั้งหลายซึ่งบุคคลมีการกำหนดหมายและมีการยึดติดกันอยู่ด้วยอำนาจของกิเลส แต่ก็ท่านเพิ่มสติสัมปชัญญะและปัญญาขึ้นในส่วน และความเพียรขึ้นในจุดนั้นๆวิเคราะห์ตรวจสอบพิจารณาไปโดยลำดับก็เกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมา และเมื่อการปฏิบัติได้ในจุดนี้ ก็ชื่อว่าเข้าใกล้อรหัตคุณอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าหักกรรมแห่งสังสารจักร เป็นการอุปมาเห็นว่าชีวิตของบุคคลและสัตว์ทั้งหลายนั้น ได้สร้างเหตุปัจจัยซึ่งเปรียบเหมือนยานพาหนะ ที่นำคนให้สนุกสนานเพลิดเพลินประสบความทุกข์ความทรมาน ตามสมควรแก่กาละแก่โอกาสแก่เพศแก่ฐานะแก่ที่ตั้งของวิญญาณในภพในชาตินั้นๆและในวันในคืนนั้นๆก็เกิดขึ้นมาจาก อวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม แม้จะมีการจำแนกออกไปตั้ง4ข้อก็ตาม และเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วจะเห็นได้ว่าวิชาตัณหาอุปาทานนั้นก็คือกิเลสกรรมก็คือกรรม สรุปว่าเพราะกิเลสกับกรรมเท่านั้นเอง ที่เป็นตัวการสำคัญให้บุคคลต้องแหวกว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ ประสบความทุกข์บ้างความสุขบ้างมีปนคละกันไป แต่ตราบใดที่ยังอยู่ในโลกียวิสัยแล้ว ตราบนั้นก็เป็นไปตามหลักที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า มีสุขน้อยแต่มีทุกข์มาก ซึ่งในกรณีนี้ผู้มีปัญญาจะต้องนำไปตรวจสอบนำไปพิจารณาในลักษณะที่เทียบเคียงกัน เช่นว่าการประสบอิทธารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งคืออารมณ์ที่น่าปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่ง และมีการใฝ่ขวัญหามีการไขว่คว้าปรารถนาแสวงหาจนถึงได้มาถือครองชื่นชมยินดีอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ความสุขกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุ อะไรแตกต่างกันอะไรมีจำนวนมากและอาจจำนวนน้อยกว่ากัน ก็จะเห็นได้ว่าเรื่องบางเรื่องกรณีบางกรณีนั้นเป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดความเพลิดเพลินชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พอหลังจากนั้นก็มีแต่ความทุกข์ความวิตกกังวล ยกตัวอย่างเช่นว่า ไปแสวงหาทรัพย์สมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งได้มา อาจจะเป็นเงินทองอาจจะเป็นรถชนิดดีเป็นต้น พอได้มาแล้วก็เพลิดเพลินอยู่ระยะหนึ่งแต่ต่อจากนั้นก็เป็นห่วงใยถึงสิ่งของเรา มีการอารักขามีการป้องกันมีการระแวดระวังเป็นต้น ติดตามมาเพราะคำว่าของเราเป็นเหตุ และในที่สุดก็ต้องแบกต้องยึดกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ นี้เมื่อมองในแง่ในมุมของการเทียบเคียงกันแล้วก็จะเห็นได้ว่า มีความสุขนั้นมีอยู่แต่มีน้อย เพราะความทุกข์มีลักษณะที่ท่วมท้นคือทุกข์มากกว่าเหลือเกิน ดังนั้นผู้ ใช้ปัญญาพิจารณาโดยนัยยะดังกล่าวก็สามารถที่จะบรรเทากิเลส เมื่อบรรเทากิเลสได้ปัญญาก็ปรากฏขึ้นแรงกล้าควบคุมพฤติกรรมทั้งหลาย คือการแสดงออกทั้งทางกายทั้งทางวาจาทางใจของบุคคลก็เป็นไปในเรื่องของกุศล พวกอวิชชาก็จางลงวิชาปรากฏขึ้น พวกตัณหาก็จางลง การไม่มีตัณหาก็ปรากฏขึ้นมากภายในจิตใจของบุคคล กรรมต่อแต่นั้นก็จะมีกุศลมากกว่าอกุศล แล้วก็มีการขัดเกลามีการเปลี่ยนแปลงกันไปโดยลำดับดังนี้ ถ้าหากว่าความรุนแรงของกิเลสอ่อน กรรมที่เป็นอกุศลก็น้อยความดีของบุคคลก็ปรากฏเด่นชัดขึ้น ก็สามารถสัมผัสอรหัตคุณอีกระดับหนึ่งคือเป็นผู้ควรแก่การสักการะบูชาเคารพนับถือของบุคคลทั้งหลาย เป็นทักขิไณยบุคคลคือผู้ที่เหมาะควรแก่การทำบุญการกระทำอัญชลีเป็นต้น ซึ่งก็หมายความว่า คุณของพระอรหันต์ในส่วนนี้ ถ้าบุคคลสามารถปฏิบัติในรูปของการขจัดความชั่วน้อยลงสร้างความดีสูงขึ้นพฤติกรรมก็จะเป็นดีมากกว่าชั่ว ก็จะสัมผัสคุณโดยนัยยะดังที่กล่าวแล้วนั้น ดังนั้นพระอรหันต์ซึ่งเป็นนาคจึงควรแก่การเคารพนบนอบของบุคคลทั้งหลาย ด้วยการแสดงออกซึ่งสามีจิกรรม มีการไหว้การกระทำอัญชลีการสักการะบูชา อีกประการหนึ่งก็คือการดำเนินตามจริยาข้อประพฤติปฏิบัติของท่าน จนสามารถสัมผัสคุณของท่านในระดับใดระดับหนึ่ง ตามกำลังความสามารถแห่งตนแล้ว ผลคือความสงบความเยือกเย็นความประณีตความสะอาดแห่งจิตใจ ก็จะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นั้นตามสมควรแห่งการประพฤติปฏิบัติของตน ต่อแต่นี้ไปขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป